ดูดิ เด็กก็จะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก -2 องศานะ
That's perfect. Thank you.
เราห้ามเอามือถือเข้าไปเลย เนี่ยทุกคน
จากวิวเมืองแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขับไปประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วเราจะเจออะไรทุกคน ตรงนี้ก็คือจะเป็นแถวนี้ก็คือจะเป็น Stanley Park นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเดินแบบข้างในกันตรงโน้นเนอะแต่ว่าถ้าเราเดินมาตรงนี้นะคะ เราจะได้วิวถ่ายรูปแบบที่เป็น ตรงเนี้ย ตรงสะพาน Lions Gate นะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ปอก็คือปอเคยเดินกับเพื่อนมาเหมือนกันนะตรงเนี้ย เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูเหมือนกันว่าวิวมันจะเป็นยังไงนะคะ
What do you do again?
เนี่ยเราก็จะเดินใช่ป่ะเราก็ขึ้นไปสะพานตรงนี้นะคะ ถึงจะได้วิวนั้นนะทุกคน แต่เดี๋ยวดูวิวดิ สะพาน Lions Gate ค่ะ เจอป้ายแล้ว นี่นะคะป้ายเราไป Whistler ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 12 ธันวานะคะ ก็เป็นวันที่ปอปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เย้ปิดเทอมที่นี่นะคะ ก็จะปิดเทอม ตั้งแต่ของปอปิดวันที่ 10 ธันวานะคะ ก็เป็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ จนถึงวันที่ 4 มกรานะคะ ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์เนาะก็คือเป็นแบบ winter break สั้นๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นทริปแรกเลยหลังจากปิดเทอมมานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าปอจะไปที่ไหนนะ เกริ่นก่อนว่า ก็เป็นแบบ one day trip เท่านั้นนะคะ เป็นเช้าเย็นกลับเนาะ จริงๆแล้วไปแค่ที่เดียวนะคะ ก็คือไปสปานั่นเองนะคะ แต่ว่า มันเป็นสปาที่สวยมากทุกคน แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นแบบ winter ใช่ไหมช่วงแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ย ดังนั้นสปาที่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบเหมือนออนเซ็นญี่ปุ่นหน่อยๆเนอะที่แบบว่ามีน้ำแบบบ่อร้อนบ่อเย็นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่อันเนี้ยเป็น outdoor ก็คือเป็นแบบข้างนอกนะคะ ที่หิมะโปรยลงมา อะไรอย่างเงี้ย คือมันค่อนข้างแบบ relax นะคะ ก็ ถือว่าเป็นทริปที่แบบ treat yourself หรือว่าเป็นทริปที่แบบว่าให้เวลากับตัวเองอะไรอย่างนี้ ละกันนะคะ เพราะว่าเขาก็จะไม่ให้เล่นมือถือก็คือจะแบบค่อนข้างแบบ relax แบบว่ามากๆเลยนั่นเองนะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาให้แบบถ่ายวิดีโอหรืออะไรหรือเปล่าเนอะแต่ว่าเดี๋ยวระหว่างที่ไป whistler เนี้ยตามทางอะไรเงี้ยเนอะเดี๋ยวบอจะถ่ายให้ดูว่าแบบวิวเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลย
เรากำลังจะไป Whistler Village กันนะคะ ก็ ไปทางนี้ ได้ลงจากรถแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นวิวแบบ <laughs> ไม่เห็นอะไร ก็คือจะเป็นวิวแบบว่า รถ อะไรอย่างนี้ สิ่งที่ปอใส่นะคะ ก็คือจะเป็นหมวก แล้วก็เสื้อยืด แล้วก็เป็นเสื้อแบบนี้ เอาอยู่นะ แบบมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้ก็-2 องศานะ นี่ อันนี้คือจะเป็นอีกวิวหนึ่งข้างหน้าก็คือจะเป็นกอนโดล่าที่เขาจะแบบว่ามีขึ้นไปข้างบนได้นะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ขึ้นไปนะ ก็คืออันนี้ก็จะยังเป็นแบบเหมือนช้อปปิ้งหน่อยมีลูลูเลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พิซซ่า ดูดิเด็กก็จะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก อันนี้ก็คือรองเท้า ที่ใส่มาเป็นกางเกงแบบกางเกงยางยืด แล้วก็รองเท้านี่ จริงๆรองเท้าใส่ผิดนะ เพราะว่า <laughs> มันเปียกนะคะทุกคน อันนี้มันไม่ควรที่จะแบบมาใช้กับอะไรเปียกๆแบบนี้นะ นี่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบข้างใน village ค่ะ เนี่ยชิลมาก โอ้คนเยอะ คนเยอะ นี่ก็คือจะเห็นคนแบบถือสกีอย่างนี้กันเยอะมากเลยนะคะ โอเคไปกันค่ะ
Sure.
Yes, please.
Where's your washroom?
Yeah, just right over there.
Oh.
ดูร้านดิ ร้านคือเจ๋งมาก มันก็คือวิว
Just let me know when.
Yeah, that's perfect. Thank you. How was it?
อันนี้จากตัววิลเลจเมื่อกี้นะคะ เราก็กำลังจะไปสปากันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีขับรถไปสปานะคะ ก็ไม่ไกลมากเนาะ อันนี้ปอจองไว้ตอนบ่ายโมง 15นะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคทุกคนจะบอกว่าสปานะคะ ก็ของปอจองเป็นออนไลน์ไว้นะคะ ก็จะเป็น 130 เหรียญต่อคนนะคะ แต่ว่าคือไม่จำกัดเลยก็ สปาเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ประมาณเปิด 10 โมงปิด 2-3 ทุ่มอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งของอปอที่จองไว้บ่ายโมง 15เนี่ยปอก็อาจจะอยู่ประมาณถึง 1 ทุ่ม ทุ่มครึ่ง ทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแฟนอปอเขาจองอาหารไว้ตอนเย็นนะคะ ก็ อาจจะอยู่ได้แบบไม่ได้จนปิดขนาดนั้นนะ แต่ว่าเขาก็มี walk in เหมือนกันนะคะ walk in ก็จะประมาณ 115 เหรียญ ซึ่งอันเนี้ยก็จะไม่ได้แบบมีรับประกันว่าคุณจะได้เข้าหรือเปล่า เพราะว่าช่วงหน้าหนาวมันค่อนข้างที่จะแบบคนเยอะนะคะ เพราะมีครั้งหนึ่งพอเคยมาแล้วแบบเข้าไม่ได้เพราะคนเยอะมากนะคะ ดังนั้นก็ถ้าจองไว้มันก็ การันตีว่าเราได้เข้าแน่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โอเค นี่ป้ายถึงแล้ว เนี่ยดูสปาดูทางเข้าไปสปาดิ
ถึงแล้วนะคะ
Yeah.
Scandinavian Spa Welcome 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 to our heaven of peace and quiet. เนี่ยต้องเงียบๆนะคะทุกคน อันนี้เขาบอกว่ามีนวดว่างแค่ตอน4 โมงเย็น เนี่ย ดูดีปะนี่รอบข้าง ไปกันค่ะ
Stephen?
Yep.
So here are your robes and towels. If you do like any more, please come up and ask.
Okay.
And you've been here before, did you say?
Yeah.
Great. Did you need a run through of any of the hydrotherapy?
Probably not.
No, perfect. So just a reminder of the rules. We are still silent and we're still technology free, so if you keep phones and cameras inside your lockers, that'd be great. If you do want to use your phones, you can do in the bistro, and you can take photos from the balcony. Other than that, we're open till 8 p.m. today, and the bistro is open till 7 p.m.
Okay. Great.
Lovely. These are yours. The
ได้มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นผ้าขนหนูแล้วก็โรบหรือว่าเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำนะคะ ก็ได้เป็นเซตแบบนี้ <laughs> แล้วก็จะเป็นล็อกเกอร์กุญแจนะคะ เมื่อกี้เขาก็พูดว่าให้เราเอามือถืออะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ในล็อกเกอร์นะคะ ใช้ได้แค่เฉพาะโซนล็อบบี้เมื่อกี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะ ก่อนที่จะไม่ได้มีมือถือ อันนี้ก็คือปออยู่แบบข้างนอกล็อบบี้นะคะ Hello <laughs> อยู่ข้างนอกล็อบบี้นะ ก็คือเขาไม่ให้เอามือถือเข้าไปข้างในเลยแบบเลยนะ เพราะว่าเขาก็จะมีแบบ staff คอยเดิน ถ้าเกิดว่าใครมีมือถือนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณที่มองจากตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบบ่อเนาะแบบว่าบ่อน้ำร้อน2บ่อน้ำเย็น2อะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะมีห้องซาวน่าเป็นห้องแบบอย่างนั้นอะมีตามนี้อะไรอย่างงี้เนาะตามแบบเป็นละแวกที่มีห้องนอนมีซาวน่าแล้วก็มีเตียงนอนมีเปลอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยทุกคนก็คือเขาก็จะแบบ เดินกันผลัดกันแบบว่าเปลี่ยนบ่อสลับกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดินเดินเดิน แล้วก็พวกห้องซาวน่าอะไรเงี้ย คือเขาก็ ใช้เป็นแบบฟันเฟืองเผาอะไรเงี้ยจริงๆเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ สมุนไพรออร์แกนิกอะไรอย่างงี้มั้งไม่รู้ ดูบรรยากาศนะคะนี่ก็คือภายนอกพอดีปอรีบออกมาก่อนเพราะว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศก่อนที่มันจะมืดนะคะอันนี้ก็คือ 3:30 เนาะท้องฟ้าก็พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะคะ ก็ ประมาณนี้นะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ปอก็อยู่ในสปาแล้วนะคะนี่ก็คือจะเป็นแบบบรรยากาศข้างหลังนะ อันนี้คือปอก็เข้าไปในสปามาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็คือจากประมาณ บ่ายโมงสิบห้า ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสาม 40 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะเอาวิวเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนชมก่อนเนาะคือจริงๆจะบอกว่าที่นี่คือเงียบมากแบบ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ แม้กระทั่งแบบว่า พูดกระซุบกระซิบอะคือดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มาที่นี่นะคะ ก็แนะนำให้ เงียบจริงๆนะ อันนี้นะคะก็คือเราสามารถเอามือถือเข้ามาได้แค่โซนล็อบบี้หรือว่าโซนแบบเขาจะเรียกว่าเป็น bistro นะคะ ก็คือจะเป็นโซนที่แบบว่ามีเหมือนล็อบบี้นั่งแบบว่ามีคาเฟ่มีแบบ coffee shop อะไรเงี้ยเนาะเหมือนใครหิวอะไรเงี้ยก็สามารถมาซื้อกินได้นะคะ ก็คือจะมีแบบเป็นขนมปังกาแฟอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งกินมาเราก็จะไม่หิวนะ สิ่งที่ปอแนะนำให้ทุกคนเตรียมมา ถ้าเกิดว่าใครอยากที่มาที่นี่เนาะก็คือเราสามารถที่จะเตรียมแบบหนังสือมาได้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือแบบ เราห้ามเอามือถือเข้าไปเลยแบบในสปาเลยแบบเลยนะคะ คือเขาก็จะมี staff เดินตรวจด้วยนะแบบว่าถ้าเกิดว่าเขาเห็นเราเอามือถือแบบเหมือนโทรคุยหรือว่า เช็คข้อความอะไรเงี้ย คือเขาก็จะมีแบบ staff เดินผ่านตลอดเวลานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเห็นนะเขาก็จะแบบบอกให้เราเอาไปเก็บนะ ดังนั้นก็ห้ามเอามือถือไปเลย เราสามารถเอาหนังสือไปได้ แล้วก็บางคนเขาก็เอาแบบกระเป๋าแบบเหมือนถุงผ้าอะไรเงี้ย ใส่ของกระจุกกระจิกอะไรอย่างงี้ไปเนาะ แล้วก็สามารถเดิน เพราะว่าเขาก็จะมีแบบที่ห้อยอยู่แล้วนะคะ ตามบ่อน้ำพุร้อนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็บางคนใส่รองเท้าแตะนะ รองเท้าแตะก็เป็นสิ่งที่น่าจะเอามา เพราะผมไม่ได้เอามานะคะ ก็เพราะเราเดินแบบเราเดินข้างในแบบอย่างเงี้ยค่ะโดนปะมันเป็นแบบว่า เดินเท้าเปล่า <chuckles> คือถ้าเกิดว่าใครเอารองเท้าแตะมาเราก็จะได้ไม่ต้องแบบหนาวเท้านะคะ แต่ว่าถ้าไม่เอามาก็ไม่ได้แปลกนะ เพราะว่าทุกคนก็เดินเท้าเปล่ากันเหมือนกัน ก็ไม่ได้แย่มาก แต่
ถ้าเป็นคนขี้หนาวมากๆ เอารองเท้าแตะมาได้นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะ คือเขาก็จะมีเป็นแบบเสื้อคลุมอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็มีผ้าขนหนูอาบน้ำให้2ผืนนะคะ แล้วก็เราก็เข้ามาได้เลยนะ แล้วก็อยู่ได้ยาวๆยันปิด ซึ่งปิดประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะ แต่ว่า ส่วนตัวแล้วปอก็จะอยู่ถึงแบบทุ่มหนึ่งก็พอเนอะ โอเคนะคะ ก็อย่างส่วนตัวปอเนี่ยปอก็ไปแค่น้ำร้อน คือเขาจะแนะนำว่าแบบโอเคให้เราไปน้ำร้อน 10-15 นาที ต่อด้วยน้ำเย็น แล้วก็เข้าซาวน่าเข้าอะไรไปใช่ไหม ซึ่งของปอไม่ค่ะ ก็น้ำร้อนเนี่ยมันก็จะมาแบบ 40 องศาเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วพอเข้าไปมันไม่ได้แบบร้อนจ๋าแบบร้อนมากขนาดนั้นเนาะ ก็คือแบบมันค่อนข้างแบบรีแลกซ์สบายนะ แบบมันเป็นอุณหภูมิที่เหมือนเราอาบอ่างที่บ้านแบบเราเปิดน้ำร้อนแบบน้ำอุ่นอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ค่อยแย่ มันไม่ได้แย่มากนะ แต่ว่าน้ำเย็นทุกคนไม่ไหวจริงๆ ปอก็เลยแบบ ของปอก็อาบแค่น้ำร้อนประมาณ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เอาเท้าไปแตะน้ำเย็น แล้วก็ไม่ไหว แล้วก็ไปซาวน่าเลย <laughs> ทุกคนคือมันก็ เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างรีแลกซ์นะ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเหนื่อยจากภายนอกใช่ไหม แบบว่าอย่างของปอเงี้ย ปอแบบเรียนหนังสือหนักแบบต้องจับมือถือตลอดเวลา เวลาหาบ้าน ใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่เหมือนพักผ่อนจริงๆ โดยที่แบบว่าไม่ต้องแตะมือถือเลยหรืออะไรเลย เป็นเวลา1วันทุกคนมันก็ โอเคนะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบสบาย ไม่ต้องแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลืมบอกไปนะคะว่าเขาก็จะมีเป็นแบบน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้ระหว่างทางอะไรอย่างงี้ตลอดนะ แบบว่าเป็นน้ำเย็นกินน้ำแบบน้ำอุณหภูมิปกติเนาะ หรือว่าจะเป็นชาร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีให้นะคะ เขาก็โอเคนะ แบบมันก็แบบว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มนะ ให้ดูอีกรอบนะคะวิวมันก็คือเป็นบ่อน้ำนะเขาก็จะมีบอกเนี่ยว่าแบบอุณหภูมิเท่าไหร่ คนชุดสีดำเนี่ยก็จะเป็นสตาฟที่คอยดูความปลอดภัยนะคะ สีแดงๆก็คือเป็นเหมือนที่นั่งที่เราสามารถแบบมานั่ง ชิลเป็นโดมๆอะไรอันเนี้ยได้นะ แล้วก็เป็นบ้านๆเนี่ยก็จะมีแบบข้างในเป็นที่นั่งเป็นเหมือนแบบเบาะให้นอนเรียงกันไปตับๆเลย แต่ว่าเราก็ต้องเงียบเหมือนเดิมนะคะ รักษาความสงบไว้ห้ามเล่นมือถือนะ อันนี้ก็คือล็อกเกอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกฎแบบว่าเราจะต้องใส่ชุดว่ายน้ำ แล้วก็ห้ามเล่นมือถือตอนเข้าสปาตรงนี้เนาะ ห้ามมีอาหารอะไรใดๆนะคะ แล้วก็ทางเข้าก็คือจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลย นี่อยู่ข้างในนะคะทุกคนบางคนหลงนะ เช่นโอปอเอง อันนี้เขาก็จะมีแบบถุงพลาสติกแบบว่าเพื่อชุดเปียกของเราด้วยนะคะ แล้วก็ Apple Tree นี่ ก่อนกลับก็จะมีนั่งแบบเนี้ยคือชิลเวอร์ อันนี้เป็นฉบับกลางคืนนะคะ ก็คือจริงๆตอนนี้6 โมงเย็นนะ ก็ไม่ได้แบบมืดมากเนอะแต่ว่า ตอนเย็นคนจะน้อยค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่า มันก็ค่อนข้างมืดเนาะ อันนี้นะคะก็ที่บอกว่าแบบมีให้อาบน้ำร้อน 10-15 นาที น้ำเย็น 5-20 วินาทีนะคะ แล้วก็รีแลกซ์ไปเลย อันนี้ก็คือเป็นแผนที่แบบ แผนที่ทั้งหมดนะ มันค่อนข้างใหญ่นะทุกคน คือปอก็คิดว่าแบบมันค่อนข้างคุ้มเนี่ย อยู่ไปเลย 5 ชั่วโมงใช่ปะ สุดปัง สุดปัง รีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือเป็นวันที่ค่อนข้างแบบ relax มากๆ เหมือนมานอน <laughs> มาอาบน้ำแล้วก็มานอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างแบบผ่อนคลายมากๆสำหรับใครที่เจอช่วงหนักๆมาที่เครียดหรืออะไรอย่างงี้นะ มาอะไรอย่างงี้สักวันหนึ่งนะคะ คุ้ม เราไปกินอาหารมื้อเย็นกันค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตแบบว่าปฏิทินเนาะช่วงคริสต์มาสเหมือนเขาดาวน์คริสต์มาสอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวจริงๆเราซื้อมาตั้งนานนะ แต่ว่าเพิ่งมีเวลามานั่งแกะนะคะ ก็จะกินไปเลยจนถึงวันที่ 12 นะ วันนี้วันที่ 12 ใช่ไหมเนี่ยก็เริ่มเดี๋ยวมาลองแกะกันนะคะว่าวันที่ 1 จะได้อะไรเป็นยังไง 2 3 4 อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็คือระหว่างรอไปดินเนอร์นั่นเองนะ อ่ะ อันนี้ถ้าเป็น Kinder กล่องนี้นะคะ ก็จะมีเป็น3รสเนาะ ก็จะมี เป็น ถั่ว เป็นช็อกโกแลต อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันน่ารักพับได้ด้วยอ่ะ ดูสิ จนถึงวันที่ 24 นะคะ แล้วก็ 25 ก็คริสต์มาสแล้วนะ เฮ้ย วันที่ 6 อย่างใหญ่อ่ะ อันนี้ก็คือกลับมาอีกรอบที่ Whistler Village นะคะ ดูสิสวยมากเลย เขาประดับไฟแบบ แล้วอะ
นี่เขามีเล่นแบบว่า เด็กสไลด์กันนะคะ แล้วก็เป็น ice skating อยู่ข้างๆ เนี่ยเดี๋ยวลองดูน้องนะ เขาจะนั่งอยู่ในแบบในถาดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะสไลด์ลงมานะคะ ส่วนขวามือก็จะเป็นแบบ ice skating มีแบบของผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ อันนี้น่ารักมากเลย <laughs> รอน้องสไลด์ เนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะคะ ก็ติด-3นะ ผมก็เลยใส่แจ็คเก็ตแบบ ไม่มีแขนมา นี่ดูข้างหลัง นี่ก็จะเป็นแบบโอลิมปิก อะไรไม่รู้
Are you paying with card? Card, yeah.
อันนี้ก็คือมาระหว่างรอกินมื้อเย็นนะคะ ก็ มาหา snack แบบของกินเล่นนิดหน่อย ก่อนที่จะกินของหลัก สุดหรูหรา ส้อมสอง มีดสอง ก็เป็นแบบแชร์นะ
So this is the antipasto plate.
Perfect.
You should start what is in the middle is red riccio bocconcini, is warm.
Okay.
After that, you should start second stuff is the lamb sausage. It's the hot as well. After the hot thing is the feta pastry, so with cheese and lemon zest. And after everything else is cold. So this is prosciutto, di Parma, buffalo mozzarella, pickle red bell, eggplant pate, pickle artichoke, tuna salad with the cucumber on the top, and steelhead.
Perfect. Thank you.
So the answer is
หน้าตาคนที่อิ่ม อิ่มมากอิ่มไม่ไหว โอ้ ให้ดูความมืดค่ะทุกคน คือเนี่ยน่ากลัวนะ ถ้าแบบ ว่าไม่รู้ทางอะไรเงี้ย มันก็จะน่ากลัวหน่อย น่ากลัวไหม ไม่มีไฟเลย นี่สำหรับใครที่ เช่าเทสลามาหรือขับเทสลามานะคะ ก็ เราสามารถที่จะมาชาร์จได้ที่ Squamish นั่นเองนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย